ASEAN Connect วันนี้นะคะเราจะพูดถึงเรื่องที่หลายๆคนมองว่าเป็นเรื่องสำคัญเลยเป็นตัวชี้วัดดัชนีเศรษฐกิจปากท้องของหลายๆคนนะคะก็คือเรื่องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั่นเองค่ะแต่ว่าเราจะไปกันที่เวียดนามนะคะเรื่องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เวียดนามเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรนะคะตอนนี้เป็นข่าวในสื่อท้องถิ่นเวียดนามเพราะว่าเริ่มมีการขาดตลาดค่ะรวมถึงอาหารแห้งอื่นๆด้วยนะคะแต่ว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยมีความสำคัญมากสำคัญอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ฟังกันนะคะ ปัญหาก็คืออย่างนี้ค่ะ ขาดส่วนประกอบหนึ่งอย่างก็คือต้นหอมต้นหอมที่เป็นส่วนประกอบเล็กๆที่หลายคนเนี่ยอาจจะไม่ได้มองว่าน่าสนใจด้วยซ้ำไปนะคะเวลาที่ทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่ต้องมีก็ได้นะคะแต่ว่าเนื่องจากมันเป็นส่วนผสมสิ่งหนึ่งที่อยู่บนฉลากและขออนุญาตรัฐบาลมาแล้ว ถ้าจะลดส่วนผสมชนิดนี้หรือจะไม่มีก็ต้องขออนุญาตรัฐบาลใหม่และพอขออนุญาตรัฐบาลแล้วก็ต้องมีการพิมพ์ฉลากใหม่ พอต้องพิมพ์ฉลากใหม่ปุ๊บมันก็ทำให้ต้นทุนการผลิตสูงขึ้นทำให้บางบริษัทถึงขนาดยกเลิกการผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไปเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะนอกจากปัญหาวัตถุดิบอย่างต้นหอมแล้วเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องถ้าเกิดพนักงานขนส่งติดโควิดขึ้นมาหรือว่าพนักงานในโรงงานติดโควิดขึ้นมานะคะแล้วก็มีการเว้นระยะห่างนะคะทำให้กำลังการผลิตลดลงเพราะว่าพนักงานต้องทำงานจำนวนคนน้อยลงด้วยนะคะ และถามว่าทำไมเรื่องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นเรื่องสำคัญของเวียดนามเรามาดูอันนี้กันเลยค่ะเป็นดัชนีนะคะความต้องการบริโภคบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทั่วโลกค่ะอันนี้ของทั่วโลกนะคะแต่จะเห็นว่าสามอันดับแรกเนี่ยจีนอินโดนีเซียและเวียดนามค่ะ จีนและฮ่องกงรวมกันนะคะปีที่แล้วบริโภคไป สี่สิบหก สี่หมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบ ล้านถ้วยต่อประชากร หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนค่ะ ส่วนอินโดนีเซียเป็นอันดับสองของโลกนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบ ล้านถ้วยต่อประชากร สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านคน เวียดนามอยู่ที่อันดับสามค่ะ เจ็ดพันสามสิบ ล้านถ้วยต่อประชากร เก้าสิบหกจุดห้า ล้านคนแต่ถามว่าทำไมสำหรับเวียดนามมันสำคัญมากถ้าเทียบสัดส่วนจำนวนประชากร และ ตัวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่กินกันนับเป็นจำนวนถ้วยนะคะ สัดส่วนจริงๆแล้วเวียดนามสูงสุดค่ะในลำดับสิบลำดับนะคะเดี๋ยวเราไปดูลำดับท้ายๆกันนิดนึงไม่ใช่ท้ายๆล่ะลำดับต่อมานะคะ ญี่ปุ่นก็คือประเทศที่คิดค้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะขนาดญี่ปุ่นนี่ยังอยู่ที่อันดับห้านะคะ ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านถ้วยต่อประชากร หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านคน ประเทศไทยที่เราชอบพูดกันตลกๆว่าสิ้นเดือนแล้วต้องกินมาม่าแทนอย่างอื่นนี่นะคะ อยู่ที่อันดับเก้าค่ะ สามพันเจ็ดร้อยสิบ ล้านถ้วยกับประชากร หกสิบเก้า ล้านคนค่ะ และนั่นก็คือเหตุผลนะคะว่าทำไมเมื่อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตลาดขาดตลาดในเวียดนามจึงกลายเป็นเรื่องใหญ่ค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาที่กัมพูชากันดีกว่านะคะจากบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาที่สัตว์เลี้ยงแสนรักกันบ้างค่ะแต่อันนี้ไม่ใช่ตัวเล็กๆนะคะอันนี้เป็นสิงโตที่หลุดออกมาเพ่นพ่านกลางเมืองพนมเปญค่ะ สิงโตตัวนี้นะคะชื่อว่าเจ้าดาร์กไมล์ค่ะเคยเป็นข่าวมาก่อนเมื่อหลายเดือนที่แล้วนะคะเพราะว่ามีคนไปสังเกตเห็นเจ้าดาร์กไมล์เนี่ย ในสวนหลังบ้านของชาวจีนคนหนึ่งที่ชื่อว่าจ้านซินจิ้งในกรุงพนมเปญค่ะ ตอนนั้นก็เป็นข่าวใหญ่มากนะคะทางการก็มีการยึดสิงโตไปแต่สุดท้ายก็กลับคืนสู่ครอบครัวของจ้านซินจิ้งอีกครั้ง เมื่อนายรัฐมนตรีฮุนเซนเข้าแทรกแซงค่ะแล้วก็บอกว่าได้ยกหูคุยกับกระทรวงเกษตรแล้วนะคะเงื่อนไขก็คือต้องมีการจัดที่จัดทางอยู่ให้เรียบร้อย ไม่ให้ออกมาเพ่นพ่านเป็นอันตรายต่อคนอื่นค่ะ เจ้าของก็บอกนะคะว่าเจ้าดาร์กไมล์เนี่ยถูกรับมาเลี้ยงตั้งแต่อายุเพียงสองเดือนค่ะตอนนี้สองขวบกว่าๆแล้วนะคะกินเนื้อสัตว์ปรุงสุกเป็นอาหารวันละหกกิโลกรัมแล้วก็นมอีกวันละหนึ่งลิตรค่ะ ภาพที่เห็นเจ้าดักไมล์เดินวนเวียนอยู่บนถนนในกรุงพนมเปญนะคะเห็นแพร่ภาพไปทั่วแล้วก็คนแชร์กันอย่างมากมายเลยก็เลยให้ชาวเน็ตหันกลับมาตั้งคำถามอีกว่าอ้าวไหนบอกจะหาจัดที่จัดทางให้อยู่เรียบร้อยแล้วไงแล้วออกมาเพ่นพ่านออกอย่างนี้ได้อีกอย่างไรนะคะอย่างไรก็ตามเจ้าของก็มาจับกลับบ้านไปเรียบร้อยค่ะ แต่เชื่อว่าเดี๋ยวก็คงจะเห็นออกมาเดินเล่นอีกนะคะเพราะว่าตัวไม่ใช่เล็กดูแล้วก็ซนได้ที่เหมือนกันค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่สิงคโปร์ค่ะสิงคโปร์เนี่ยเป็นเมืองที่ ไม่ใหญ่มากนะคะแต่ว่าถ้าจัดอันดับหลายๆด้านเนี่ยถือว่าสิงคโปร์เนี่ยอยู่อันดับสูงๆเลย และหนึ่งในนั้นก็คือดัชนีพื้นที่สีเขียวในเมืองค่ะ แต่วันนี้เราจะพูดถึงก็คือเรื่องของผึ้งนะคะพอพื้นที่สีเขียวมากขึ้นผึ้งก็มีมากขึ้นแล้วโดยเฉพาะช่วงนี้นะคะที่ช่วงโควิดทำให้คนอยู่บ้านปลูกต้นไม้ปลูกผักสวนครัวปลูกดอกไม้มากขึ้นก็ทำให้ผึ้งมากขึ้นด้วยค่ะวันนี้เราจะไปดูการกำจัดผึ้งกันนะคะแต่ว่าไม่ใช่กำจัดแบบใช้สารเคมีเป็นการกำจัดแบบย้ายรังค่ะ สิงคโปร์พยายามอนุรักษ์ผึ้งด้วยการย้ายรังนะคะแทนที่จะใช้วิธีการกำจัดเหมือนที่ผ่านมา ซึ่งผู้เชี่ยวชาญระบุว่าการย้ายรังเนี่ยเป็นวิธีที่สร้างผลดีต่อระบบนิเวศค่ะ ภาพที่เห็นเนี่ยนะคะก็คือรังผึ้งที่กำลังถูกย้ายออกจากบ้านคนใช้เวลารวมขบวนการทั้งหมดเพียงสามสิบนาทีเท่านั้นค่ะสามารถรักษาผึ้งไว้ได้ราว สองหมื่น ชีวิตเลยทีเดียว นอกจากจะย้ายที่อยู่ของผึ้งแล้วเนี่ยก็ต้องจัดการย้ายรังให้เรียบร้อยด้วยเพราะว่าถ้าทิ้งร่องรอยเอาไว้นะคะอาจจะทำให้ผึ้งจากที่อื่นมาใส่อยู่ได้ค่ะ ผึ้งที่ย้ายออกไปนะคะก็จะไปอยู่ที่สวนของคนนี้แหละค่ะที่ชื่อว่าฮาเวียนะคะเป็นคนเลี้ยงผึ้งในเขตจูร่งค่ะเขาบอกว่าผึ้งเหล่านี้ต้องการน้ำผึ้งมากที่สุดเท่าที่จะหาได้นะคะในการฟื้นตัวจากการย้ายถิ่นที่อยู่ค่ะ ตัวฮาเวียเองเนี่ยก็ทำงานย้ายที่อยู่ผึ้งมาเจ็ดปีแล้วนะคะ เขามองว่าการกำจัดผึ้งที่พบตามบ้านคนด้วยสารเคมีเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อสภาพแวดล้อมทั้งคนและทั้งผึ้ง เดี๋ยวไปฟังเสียงฮาเวียกันหน่อยค่ะ
With whole floor of dead bee and contaminated with all the chemicals. I think that's not the right way of actually removing the bee. So I decided to set up a company and trying to help people to give them another option on how they can actually handle it.
ก็จากใหม่ๆนะคะฮาเวียบอกว่าเคยมีคนโทรศัพท์มาเรียกบริการแค่สามครั้งต่อเดือน ตอนนี้กลายเป็นเฉลี่ยสามครั้งต่อวันแล้วค่ะ เขาก็มองว่าอย่างที่บอกนะคะ เพราะว่ามีผึ้งมากขึ้นนั่นเองนะคะฮาเวียบอกว่าภารกิจของเขาตอนนี้ต้องแสดงให้คนเห็นว่าในอนาคตจะต้องอยู่รวมกับสัตว์ อยู่รวมกับธรรมชาติได้มากขึ้นนะคะ เพราะเขาเชื่อว่าสิงคโปร์อีกหน่อยจะกลายเป็นเมืองในสวนค่ะ และนั่นก็คือทั้งหมดใน ASEAN Connect วันนี้ค่ะ